Chicken Tikka Masala จาก Trader Joe's ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะคุณ รสชาติถือว่าใส่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA นะคะมื้อนี้นะคะแม่วาสิมาพามาลองนี่เนาะค่ะ เป็นอาหารอินเดียเนาะค่ะที่แม่วาได้มาจาก Trader Joe's นะคะ นี่นะคะสองอันนี้นะคะแม่ว่าได้มาเป็น Chicken Tikka Masala นะคะในนี้ก็จะมีข้าวแล้วก็ Chicken Tikka Masala นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็น butter chicken นะคะก็มาพร้อมกับข้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่ามันสิแซ่บบ่นะคะ แล้วก็ ควรที่เฮาสิซื้อติดไว้ใน freezer บ้านเฮาบ่นะคะ เดี๋ยวแม่ว่าจะเริ่มจาก Chicken Tikka Masala ก่อนนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Chicken Tikka Masala นะคะ แล้วก็เป็นข้าวนะคะ เขาบอกว่าให้แบบเจาะหูเจาะหูก่อน เจาะด้วยส้อม โอเคนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เอาไปไมโครเวฟอยู่ประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวแม่ว่าสิไปใส่ในไมโครเวฟตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ตอนนี้ก็3นาทีแล้วนะคะ เขาบอกว่าก็ให้เอามาคนเนาะค่ะ แล้วเอาไป ไมโครเวฟอีกประมาณ 1 นาทีหรือ 1 นาทีครึ่งเนาะค่ะ นี่นะคะที่แกะออกมาแล้วเนาะค่ะ เพราะว่านี่นะคะ ตรงช่วงกลางๆมันนะคะ มันบ่ทันแบบ ฮ้อนปานใดนะคะ โอเค เขาก็ แม่ว่าก็สิเอาไป ไมโครเวฟเพิ่มอีก ประมาณ 1 นาทีนะคะเนาะ นี่นะคะสำหรับ butter chicken นะคะ เขาบอกว่าให้ไมโครเวฟอยู่ 4 นาทีนะคะ เดี๋ยว แม่ว่าก็สิเอาไปไมโครเวฟคือกันนะคะ แล้วเราก็มาเบิ่งนะคะว่า มันสิเป็นจั่งใดนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เขาสิให้เจาะรู นำพร้อมเนาะค่ะ โอเคเราสิไปใส่ในไมโครเวฟประมาณ 4 นาทีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ว่าก็ได้ไมโครเวฟทั้งสองอย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตากันชัดๆเลย อันนี้นะคะเป็น Chicken Tikka Masala นะคะ ปึ๊บ เขาบอกว่าหอมอีหลีนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ อยู่ในนี้นะคะก็มีเป็นแบบเกรวี่แล้วก็ได้เนื้อไก่อยู่4ชิ้นนะคะ แล้วก็ได้ข้าว มานำ แต่แม่ว่าชิมข้าวก่อนว่าสุกบ่ ข้าวก็หอมนุ่มดี เดี๋ยวเรามาผสมกัน สิฮ้อนเติบเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเป่าก่อน แซ่บอีหลีค่ะ รสชาติของ ไอ้ Chicken Tikka Masala นี่แบบมีความคล้ายๆกับเวลาเราสั่งมาจากร้านอาหารเลยเนาะค่ะ อันนี้3เหรียญ3เหรียญ49มั้งค่ะแม่ว่าบ่แน่ใจ แซ่บดี ว่าแนะนำเลย ซื้อมาติดบ้านไว้เนาะค่ะ Chicken Tikka Masala จาก Trader Joe's ค่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปเรามาเบิ่ง ตัวนี้ Butter Chicken นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ได้เวฟมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะก็สิหน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะค่ะ ก็มีไก่ประมาณ 3-4 ชิ้น เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่นะคะกล่องนี้มันก็สิแบบ แบ่งมีโซนแบ่งกันชัดเจนเนาะค่ะ แล้วก็น้ำซอสมันก็สิบ่ ไอ้ทะลักมาใส่ข้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อันนี้ก็หอมคือกัน แม่ว่าอันนี้จะมีรสชาติเผ็ดกว่า Chicken Tikka Masala หน่อยหนึ่ง แซ่บ เดี๋ยวชิมข้าวบ้าง ข้าวก็โอเคเนาะค่ะ ข้าวของอันนี้สิบ่มี จีราอยู่นำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม กับข้าวกัน โอ้ยฮ้อน รสชาติถือว่าใช้ได้เลยนะคะ มีความใกล้เคียง หรือว่าแซ่บกว่า บางร้านอีกเนาะค่ะ กับกล่องนี้เนาะค่ะก็ประมาณ3เหรียญกว่าคือกัน3เหรียญเท่าใดเดี๋ยวแม่ว่าเอาราคาขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บ น้ำซุป เอ้ย น้ำเกรวี่มันก็จะมีความเข้มข้นดี แต่ว่าให้เลือกว่ามักตัวใดนะคะ แม่ว่ามักของอันนี้นะคะ Chicken Tikka Masala เนาะค่ะ เพราะแม่ว่ามักรสชาติของแกง Chicken Tikka Masala หลายกว่าเนาะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ก็ลองไปหาซื้อมาติดไว้ใน freezer ไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเฮานึกอยากกินแกงไก่อินเดียเนาะค่ะ ก็สิได้มีติดไว้ในบ้านเนาะค่ะ สะดวกง่ายค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ราคาก็บ่แพง ว่า Trader Joe's เฮ็ดแกงอินเดียได้แซ่บอีหลีเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in USA ให้แม่วะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย